เออ โอ้ยขนลุก นายเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าว่าแต่นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ นี่คุณทำอะไรเนี่ย ไหนบอกว่าไม่มีอะไร ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาไม่ใช่หรือไง งอน ตอนซ้อมเต้นในวันนี้ นายบิดโดนเอวเต็งไม่ใช่เหรอ ฉันวางยาไว้นี่นะ อย่าเข้าใจผิดล่ะ ที่ฉันทำไปก็เพราะไม่อยากให้นายเป็นตัวถ่วงในขึ้นเวลาจริงก็แค่นั้น ไม่ได้เป็นห่วงนายเลยสักนิด ปัง โอ้ยเจ็บ โอ้ยฟันดี โอ้ยหัวโน หัวโน โอ้ย ขอบใจนะ แต่ว่าการบาดเจ็บของฉันมันหายเจ็บตั้งนานแล้วแหละ อ้าวหาย ไอ้ปัวจือหานคนนี้ไปกินยาผิดมาหรือเปล่านะ เอ๊ะ ตึง ดึกป่านนี้แล้วยังมีผู้ชายเข้ามาในห้องอีกเหรอ หลินซูเอ๋อ ไหนคุณอธิบายเรื่องนี้มาเลยนะ คุณบอกว่าปัวจือหานเกลียดคุณไม่ใช่หรือไง เขาอาจจะแค่กังวลว่าฉันบาดเจ็บ ฉันจะเต้นไม่ได้ เต้นไม่ได้ดีและเป็นตัวถ่วงในทีมก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรสักหน่อย แปลกแฮะ ทำไมต้องอธิบายเรื่องบ้าๆแบบนี้ให้ปัวชิงอ่างฟังด้วยเนี่ย ทำเอาซะเหมือนกับว่าเป็นเรื่องชู้สาวกัน ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นอะไรกันสักหน่อย เออ ฟึบ ตึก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  แบบไหนรู้สึกดีกว่า อะไรนะ ระหว่างสัมผัสตัวผมและตัวปัวจือหาน แบบไหนที่คุณรู้สึกดีกว่า เอ๊ะ ให้บ้านี่ ของคุณดีกว่า โอเคยัง เจ็บ โอ๊ย เจ็บ เจ็บ มาหาฉันตอนดึกดื่นแบบนี้ ก็เพื่อที่จะมาถามเรื่องจับอกใครรู้สึกดีกว่ากันเนี่ยนะ ปัวชิงอัง นี่ใส่หญิงพยองของคุณหายไปไหนหมดแล้ว ไม่สมกับเป็นคุณเลยนะ นี่คุณป่วยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ ป่วย ปัวชิงอัง พิษของคุณกำเริบอีกแล้วเหรอ ไหนมาดูซิ อย่าเพิ่งไปสิ ให้ฉันรักษาพิษในร่างกายคุณก่อน คุณจะรักษาผมด้วยวิธีไหนล่ะ อย่าลืมล่ะ ว่าผมไม่อนุญาตให้คุณรักษาผมด้วยเลือด เกือบลืมไปแล้ว ไอ้หมอนี่บอกว่าเขาจะลงโทษฉัน ถ้าฉันรักษาเขาด้วยเลือดอีก แบบ เอ้ย ปวดหัวจริงๆ ถ้าอย่างนั้น วันนี้คุณมานอนค้างคืนกับฉันดีไหมล่ะ ขอแค่ฉันกับเขานอนข้างกัน พิษในตัวเขาก็น่าจะลดลงแล้วละมั้ง นอนค้างคืน <laughs> ฉันหมายถึงนอนเฉยๆ และก็ไม่ได้ทำอะไรจนกว่ารุ่งสางน่ะ เฮ้ คืนนี้นอน คลุมโป่ง นอนอะไรดีไหมนะ ครั้งนี้ผัวชิงอ่างทำตัวดีแฮะ เขากอดฉันไว้เฉยๆและไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนี้เลย ครั้งที่แล้วเขาสัญญากับฉันว่าเขาจะไม่จูบฉันจนกว่าจะยินยอม เขารักษาสัญญานั้นด้วย ชีพจรเต้นเร็วยิ่งกว่าเดิมอีก ดูเหมือนว่าแค่นอนกับเขาไม่สามารถระงับสารพิษในร่างกายเขาได้แฮะ ทั้งๆที่ฉันสามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดของผัวชิงหยางได้มากกว่านี้ แต่ตอนนี้ได้แค่มองดูเขาเจ็บปวดในฐานะหมอคนหนึ่ง เรื่องแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น <sighs> จิตใต้สำนึกความรู้สึก หลินซูเอ๋อ เธอต้องมีสติหน่อยสิ อย่าให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขามีความซับซ้อนยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างหมอและคนไข้ต้องชัดเจนสิ ถ้าอย่างนั้นจูบผัวชิงอังแค่แป๊บเดียวเพื่อช่วยระงับสารพิษของเขาดีไหม ยังไงซะเขาก็หลับไปแล้ว ตอนนี้เขาอาจจะไม่รู้สึกตัวก็ได้ ในเมื่อเขาหลับก็คงไม่เขาเข้าใจอะไรผิดใช่ไหม เอ๊ะ จับได้แล้ว นี่คุณ เอ้ย ครั้งนี้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาผมก่อนนะ อย่ามาโทษผมละ ฉันก็แค่พยายามรักษาคุณเท่านั้นเอง ไอ้บ้านี่เพิ่งตื่นหรือว่าแกล้งหลับกันแน่นะ โอเค จะว่าไปทีหลังอย่ารัดหน้าอกของตัวเองตอนนอนล่ะ มันไม่ดีต่อการเจริญเติบโตของอกของคุณนะ อีกอย่างมันรู้สึกไม่ดีด้วย เอ๊ะ ตอนนี้คุณรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นก็หลับไปเลยไป นี่เนี่ย รู้อย่างนี้ปล่อยให้เขาตายเพราะสารพิษไปเลยดีกว่า เพราะว่ามีดินแดนมหัศจรรย์ ฉันก็เลยมีเวลาซ้อมที่มากขึ้น บวกกับการฝึกฝนที่ไม่ได้พักผ่อนเป็นเวลาหลายวัน ผลก็คือฉันได้เป็นหลินซูที่โด่งดังและสร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตมากมายในตอนนี้ รอบ100คนเข้าสู่รอบ50คน รอบ50คนเข้าสู่รอบ20คน รอบ20คนเข้าสู่รอบ10คน หลินซูขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของคุณด้วย ครึ่งเดือนที่ผ่านมาความนิยมของเขาได้พุ่งกระฉูดและเขาก็มีแฟนๆคอยติดตามมากมาย แฟนสาวตัวน้อย อ้ายเทวดาน้อยของฉันเขาหล่อฉลาด แถมทำงานเก่ง ฉันจะสนับสนุนเขาตลอดไป ฉันภูมิใจได้เป็นแฟนคลับ ฉันเสียใจอย่างสุดซึ้งที่เริ่มแรก ต่อว่าลินซูมาก่อน แต่ตั้งแต่เห็นการเขาการครั้งนั้นเขาก็เป็นแฟนคลับของลินซูได้ทันที ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมสาววาย หลินซูและผัวจือหาเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดี ฉันหลงไหลคู่นี้หวังว่าพวกเขาทั้งสองคนจะได้เดบิวต์โดยเร็วที่สุด นี่อีกไม่ช้าก็จะถึงคืนสุดท้ายสำหรับการซ้อมของเด็กฝึกหัดระดับประเทศ ทำไมจู่ๆถึงมีการเพิ่มรายการซ้อมขึ้นมาล่ะ ทั้งๆที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านี่ ทีมงาน เพราะครั้งนี้เป็นเวทีสุดท้ายสำหรับการแข่งขัน เราจึงอยากให้เวทีออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดครับ ประธานจินมาแล้ว ประธานจินมาเยี่ยมเราแล้ว เอ๊ะ จินไหซาน ฉันมาดูการซ้อมนะ ท่านประธานจินครับ เราตั้งหน้าตั้งตารอท่านมาเยี่ยมเยียนอยู่เสมอเลยครับ ฉินไหซานในที่สุดเขาก็ปรากฏตัวสักที ประธานจินมีสายเรียกเข้าครับ ฉันออกไปคุยธุระสักพักไม่ต้องตามฉันมาล่ะ เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ หลินซู นี่นายจะไปไหน ฉันจะไปเข้าห้องน้ำนะ ช่วยบอกทีมงานหน่อยนะว่าให้ฉันขึ้นเวทีเป็นคนสุดท้าย ฉันจะไปสืบชาติแท้ของไอ้จิ้งจอกแก่เท่านั้นเอง มุมทางเดิน คุณหญิงครับ ผมได้ย้ายห้องวิจัยไปประเทศ A ตามที่คุณร้องขอเรียบร้อยแล้ว และพวกอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วด้วย ผมทำเต็มที่แล้วจริงๆนะครับ อะไรนะ คุณยังต้องการคนมาทำการทดลองอีกเหรอครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ซื้อคนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปให้คุณแล้วนี่ครับ พวกนั้นใช้การไม่ได้หรอครับ ต้องเป็นคนจากประเทศหัวเซียนเท่านั้นเหรอครับ แต่ตอนนี้กฎหมายระหว่างประเทศเข้มงวดมากเลยนะ โดยเฉพาะการเสียชีวิตของผู้หญิงตระกูลหลินเมื่ออดีตที่ผ่านมาทำให้เราต้องระวังมากขึ้น ผู้หญิงจากตระกูลหลิน หมายถึงหลันชิงเชียวงั้นเหรอ เปล่าครับ ผมไม่ได้หมายความว่าจะไม่สนใจคำพูดของคุณ ผมแค่ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณหญิง คุณอะโหลอะโหลเฮ้ย เรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย คิดว่าตัวเองเป็นคุณหญิงที่ร่ำรวยจริงๆงั้นเหรอ อยากเปิดห้องทดลองใหม่ยังคงต้องคอยพึ่งพาฉันอยู่เลย <laughs> ตลอดไม่มีประโยชน์ต่อฉันแล้วก็ฉันคงไม่ทนคำสั่งบ้าๆของหล่อนหรอกไอ้บ้าเอ้ย ไม่เสียแรงเลยที่ฉันเข้าแข่งในรายการนี้ แค่ฟังฉินไหซานคุยโทรศัพท์รอบเดียวก็ทำให้รู้ว่าเบาะแสไม่น้อยเลยแฮะ จะว่าไปเรื่องนี้มีบางจุดที่ต่างจากสิ่งที่ฉันคาดเดาไว้ก่อนหน้านี้ ประการแรกก็คือฉันคิดว่าการทดลองนี้น่าจะเป็นความคิดของฉินไหซาน แต่พอฟังจากที่เขาคุยโทรศัพท์แล้วเหมือนว่าคุณหญิงที่อยู่ในสายคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ <laughs> เคลื่อนย้ายไปประเทศเอหรอ ประการที่2คือการทดลองของฉินไหซานยังคงดำเนินต่อไปและได้ย้ายห้องทดลองไปประเทศ A ประเทศที่3คือการทดลองดูเหมือนจะถูกขัดขวางและไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ แถมดูเหมือนว่าการใช้หัวเซียวเข้าทดลองมันจะได้ผลกว่าการใช้ชาวต่างชาติทดลอง แล้วใครคือคุณหญิง คนคนนั้นน่ะ ทำไมฉินไหซานทำเหมือนจะปฏิบัติต่อเธอด้วยความเคารพ แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความเกลียดชังอะ และอะไรคือจุดประสงค์ของการทดลองนี่ อะไรคือคุ้มค่ากับความพยายามตั้งมาหลายปี และตอนนี้พวกเขาไม่ได้ลดความพยายามนี้ แถมยังมีการวางแผนที่จะสร้างห้องทดลองใหม่ด้วย หลินซู อย่ามัวแต่เหม่อสิ นายพร้อมหรือยัง ตอนนี้เหลือนายคนเดียวแล้วนะ หลังจากการถ่ายทำนี้เสร็จก็สามารถไปพักผ่อนได้แล้ว ขอโทษด้วยครับ ตอนนี้ผมเตรียมพร้อมแล้วครับ ไอ้แย่แล้วมัวแต่คิดมากไป ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน คืนนี้ฉันไปหาข้อมูลเบาะแสอื่นจากกู้เฉินดีกว่า ครอก เสียงอะไรเนี่ย เอ๊ะ แย่ละสิ มีรอยแตกที่ตะขอด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ อะ หลินซู แย่แล้ว อ้า ปัง โอ๊ย แปลกแฮะ ทำไมฉันไม่รู้สึกเจ็บล่ะ เอ๊ะ อะ ปัวจือหาน นายเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ ปัวจือหานก็ใช้มือของขอรับตัวฉันไว้งั้นเหรอ เรียกรถพยาบาลเร็วเข้า รีบพยุงปัวจือหานไปห้องพักเร็ว เรียกรถพยาบาลมาหรือยัง ปัวจือหาน ทำไมนายทำแบบนี้ นี่นายบ้าไปแล้วหรือไง นายรู้ว่าทำแบบนี้มือของนายจะใช้การไม่ได้อีกเลยนะ นี่ฉันช่วยนายแต่กลับว่าฉันเนี่ยนะใจร้ายเกินไปหรือเปล่า นอนลงก่อน โชคดีที่กระดูกร้าวแต่ไม่หัก ใช้เวลาในการรักษาสัก 2-3 เดือนคงหายดีแล้วล่ะ รถพยาบาลมาหรือยัง งั้นฉันจะให้การรักษาเบื้องต้นก่อนนะ ฉันจะหักกระดูกที่เข้าที่แล้วมันจะรู้สึกเจ็บนิดหน่อยอดทนหน่อยนะ นายรู้วิธีการจัดการกระดูกด้วยเหรอ นี่นายอยากเป็นดาราหรือหมอกันแน่เนี่ย ยังมีหน้ามาพูดเรื่องแบบนี้อีก ฉันละอยากรู้จริงๆเลยว่าทำไมถึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยฉัน ไม่กลัวแฟนคลับนายสร้างกระแสอีกเหรอ เป็นเพราะฉันเหรอ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็น แสดงท่าทีกังวลแบบนี้ หลินซู แบบนี้ไม่สมกับเป็นนายเลยนะ ปัวจือหาน ทำไมนายถึงช่วยฉันล่ะ ทำไมงั้นเหรอ ก็ 10 วันที่ผ่านมา ทำไมต้องแก้ท่าเต้นตามนายด้วย กัปตันไม่เห็นจะพูดอะไรเลย ที่นายทำไปก็เพื่ออยากให้ตัวเองโดดเด่นละสิ ก็แค่คุณชายในตระกูลปัว แถมคะแนนโหวตส่วนใหญ่ก็ได้มาจากการยัดเงินซื้อ เลิกอวดดีสักทีเถอะ ไปกันเถอะเรา จะซ้อมหนักให้เสียเหงื่อไปทำไม ในเมื่อตำแหน่งเดบิวต์ได้กำหนดไว้แต่แรกละ เสียเวลาซะเปล่า เอาเวลาไปเล่นPUBGยังดีกว่าอีก พวกนายอย่าเพิ่งไปนะ ผัวจืออาน แก้ท่าเต้นให้มันง่ายที่สุดแล้ว เราตั้งใจฝึกซ้อมมันจะออกมาดีแน่ๆ พวกเราทำไม่ได้ และไม่สมควรที่จะเต้นกับคุณผู้ชายสูงส่งอย่างบัวจือหานด้วย ปล่อยให้เขาเต้นคนเดียวเถอะ พัว โอ้ย ใครมันกล้ามาทำแบบนี้กับฉัน เอ๊ะ ถ้าไม่เก่งก็ฝึกฝนได้ ถ้าหน้าตาไม่ดีก็ทำศัลยกรรมได้ โง่ไม่พอแถมยังขี้ขลาดอีก เป็นลงนรกซะ หลินซู นี่นายปกป้องมันทำไม เราไม่สามารถเต้นตามท่าเต้นของปัวจือหานได้หรอก อีกอย่างอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาบังคับให้เราทำด้วย อย่าบอกนะว่านายไม่รู้ว่าที่ทำไปก็เพื่อจะเป็นฉากประกอบที่เขาประสบความสำเร็จก็เท่านั้น เฮ้ เมื่อกี้นายพูดถึงเกมPUBGใช่ไหม งั้นฉันขอดวลกับพวกนายได้หรือเปล่า ถ้าหากฉันชนะ พวกนายต้องตั้งใจซ้อมเต้น และต่อจากนี้ไป ก็ต้องเชื่อฟังเขาด้วย เอ๊ะ ทำไมนายถึงเดิมพันกับพวกเขาล่ะ นายมั่นใจว่าจะชนะเขาได้เหรอ อ้าว ไม่ทันโดดร่มก็ตายซะแล้ว <laughs> อะไรนะ ผู้ที่ลองฝึกเล่นโหมดฝึกซ้อม ฉันโง่เองที่เชื่อว่าเขาจะชนะเกมนี้ได้ ดู เริ่มเกมได้ ถ้าแพ้แล้วอย่ามาโวยวายล่ะ รู้แล้วรู้แล้ว ถ้าพวกเราชนะ พวกนายจะต้องตั้งใจฝึกซ้อมด้วย ปัวจือหาน ปืน UZI นี่ดีไหม ปืนขยะ เอ๊ะ ถ้านายใช้ปืนนี้ยิงคนตายได้ ฉันจะเขมือบคอมนายให้ดูเลย Let's go เพื่อนร่วมทีมของคุณถูกยิงหัวแล้ว ได้ปืน ตืดตืดตืดว่าไงนะ ฉันรู้สึกว่าปืนนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ ว่าแต่เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ปลาปลาปลาแตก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 สีแดงนั่นคืออะไร โอเคระเบิดแล้ว ไอ้ฉันจะโดนระเบิดตายไหมโอเคกำลังไปเร็วเร็วเร็วรถคันนี้มันขยับยังไง ฉันขยับไม่เป็นแฮะนายขยับแล้วกัน ไอ้นี่เอาไว้ทำอะไรใส่บนปืนเหรอ มันใช่ยังไงวันนี้ ชนะผู้ชนะไก่ winner เยี่ยม ฮะชนะแล้ว <laughs> ผู้ชายภาษาอะไร เล่นเกมกันได้ห่วยจริงๆ เป็นผู้ชายจะมัวแต่คิดว่าตัวเองทำนู่นทำนี่ไม่ไหวได้ยังไงกัน จากนี้ไปพวกนายต้องตั้งใจซ้อมเต้นให้ดีๆ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับ ทั้งๆที่เขาเพิ่งเล่นครั้งแรกแต่กลับสามารถเอาชนะพวกนั้นได้อย่างรวดเร็ว คนบ้าอะไรเรียนรู้ว่าได้ไวขนาดนี้เนี่ย ปิ้ง เรียบร้อย ตอนนี้เราก็สามารถฝึกซ้อมกันได้ละ ตึกตัก ตึกตัก เอ๊ะ ไม่นะ ฉันจะมาหลงรักผู้ชายไม่ได้ ฉันชอบผู้หญิงโว้ย ทำไมนายถึงช่วยฉัน <laughs> เรื่องแบบนี้จะไปรู้ได้ยังไงกัน รู้แค่ตอนที่เห็นนายตกลงมาหัวใจฉันรู้สึกเหมือนจะตกลงไปถึงตาตุ่มและร่างกายของฉันก็รีบพุ่งเข้าไปหาโดยที่ไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้น ฉันวางกับดักให้กับหลินซูเอ๋อแล้วทำไม ปัวจือหานถึงได้รับบาดเจ็บล่ะ เอ๊ะ ดราม่าขนมหวานเรื่องฉันเป็น playgirl พูดตรงๆนะ ที่จริงฉันเป็น playgirl ด้วยแหละ ฉันเคยผ่านผู้ชายมาหลายคนแล้ว ว่าไงนะ อย่างเช่น หลีไปจูโกเลียงหานจิง ต้าเตียนโกอีบากีตงเจียและกวยเกีย